สบายดีทุกคนเนาะทุกคนมื้อนี้มาเปิดคลิปกับน้องลี่แล้วก็น้องปัดดาวเด้อ
สบายดี
วันนี้จะมาอัปเดตเรือนของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนหลังจากที่เฮ็ดไปเก้ามือมื้อนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะอัปเดตเฮือน
กลัว
<laughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่เก้าแล้วเด้อทุกคนที่เฮ็ดเฮือนหลังนี้มา ตอนนี้ก็เริ่มตัดหลังคาแล้วเนาะตัดหลังคาแล้วมืดแล้วก็สิเกียบมุงเนาะทุกคนมีแต่พอแหละเจอกันมื้อปีใหม่ปีสองพันยี่สิบสองจึงสิมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะตอนนี้ก็เริ่มตัดแล้ว ตัดหลังคาทางนั้นก็แล้วแล้วทางนี้ก็แล้วแล้วยังได้ทางนี้เนาะทุกคนแล้วก็ยังเทิบบอนที่เฮาอยู่นี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อเฮาเฮ็ดหลังคาแล้วเมิดแล้วเฮาจึงจะมามุงเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเทื่อนึงตอนนี้ก็เป็นเวลา
สองโมงเออสามโมง
สองโมงแล้ว สามโมงแล้ววะ
อืม
แต่ว่าแดดร้อนๆแล้วก็ลม แล้วก็เป็นเย็นๆเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังตอกมื้อนี้น่าจะน่าจะได้เบื้องนี้เนาะ
เก่งนะ
เก่งเนาะ <laughs> พี่พี
ระวังเก่ง
เอฟ ซี ว่าถ่ายอยู่ทางลุ่มก็ได้บ่ท้าขึ้นไปถึงย่านเพิ่นว่ากะมันก็บ่ได้เป็นแต่ย่านดอก เพราะว่าคันไดเพิ่นก็เฮ็ดนี่คันไดเฮา <laughs> ย่านหยัง
เพิ่นไปแปลงเฮือนอยู่เทิงก็ยังบ่อยาก
ตัดอันหลังคาแนวนี้เรารู้สึกว่าสวยเยอะเนาะ
อืม
บ่บ่คือตอนนั้น
มันน้อยได้หลาย
<laughs> มันยาวจะสิบเก้าเมตรเนาะ นี่ นี่ก็เป็นทางด้านหน้า
เฮ็ดเรือนมาแต่ละหลังมีหลังนี่แหละโมเดิร์นใหญ่
<laughs>
<laughs>
ความจริงกับว่าแม่นยักษ์มันใหญ่แล้วมันยาวจังซี่เนาะ
มันนักใหญ่เอง
มันยาวปานห้องอันห้องเที่ยวเลยเบิ่งไหม
ปานโรงเรียนนะติคันอันเอ็ดแปรกรุ๊ปพนะแม่นโรงเรียนอ้อยต้อยเลย
โคตรคือเลย
แม่นเลยนะบ่แม่นคือว่านะ
บ่มีแซกเดทางนี้ทุกคนอย่างแต่ทางฟากนี้ยังน่าจะปีหน้า ปีหน้าเขาจึงมาเฮ็ดต่ออยู่เบื้องนี้ยังสองมกเนาะทุกคน อยู่ทางถึงแม่นสามมก
แต่ละปีหน้าผม
ปีหน้าเอ่ย
มื้ออื่นนี่เด้ปีหน้ามื้ออื่น
มืดกับปีหน้าเลยดิ
ไปไปฟ้าวเบิ่งทางเหนือว่ามันจะเป็นหยัง
เออไป
ไปไปทางเธอนะ
ทางเหนือก็เป็นจงโล่ง
เหมือนลังอันอยู่เธอห้องนี่มีเพดานแล้วแต่ว่าเพิ่นเอ็ดอยู่เทิงฮานามันลุละทางเทิงก็จะประมาณนี้แหละทุกคนอันนี้ฮู้รู้สึกว่าละเอียดดีเนาะ
เพิ่นเฮ็ดลุ ประมาณนี้ แม่นเพราะว่าพ่อเฮาเฮ็ดเด้พ่อพ่อเฮ็ดเอง
รู้สึกว่าละเอียดดีเพราะว่า อันพลาดน้อยเดียวก็บ่ได้เลยนะเพราะนะต้องว่าเป๊ะๆเลย อันเดินน้อยนึงก็ดิ่งน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวอืม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนี่ ทางเทิงก็จะประมาณนี้จะเป็นสามมุกเนาะแบบเหือนแบบเหือนที่อ้องนี่ก็สนับสนุนโดยจากน้องสายของน้องรถเอง
แม่เป็นผู้ออกแบบให้
<laughs> เอาโทรศัพท์ไปมาปะไว้หั่นเป็นผู้ออกแบบให้เนาะเพราะว่าน้องไปเฮียนเคหา
ผู้ใดสนสนใจออกแบบเหือนก็ติดต่อได้เลย <laughs> ออกได้ทุกแบบแท้
<laughs> ตัวนี้ก็เป็นน้องชายของน้องรถเองที่ออกแบบให้กะสิประมาณนี้เพราะว่าเฮือนเฮามันทรงยาวบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใดก็เลยว่าให้น้องออกแบบให้
ๆเออ เอ็ดแบบอันอยู่เหือนเฮาเลย
แม่น
เอาเหือนของเฮานี่ไป บอกลบคูณหารออกและก็เอาแบบออกมาเลยนะถ้าอยู่ๆให้เฮาคิดมันก็คิดบ่ได้เนาะ
อืม แม่น
บ่ฮู้
เพราะว่าเฮาบ่มีความรู้
ตอนอิดคิดว่าอัน จักมันสิเอ็ดแนวเด้อ
ทางถึงก็สิประมาณนี้แหละแล้วละมีแต่เกียมมุงทางนี้เพิ่นก็ ยังตอกบ่แล้วเทื่อตัวนี้ มีแต่เพิ่นตอกแล้วล่ะบ่เนาะ
พี่เด้อ แล้วหมดแล้วนะ
เออเบื้องนี้แล้วยังแต่เบื้องนี้เนาะ
ไอ้นี่ ซองอันนี้แล้วหมดแล้วแล้วสำเร็จพอมุงแล้ว มุงได้แล้วนี่นะปีใหม่มาเพิ่นก็สิมาเกี่ยมมุง
เออ แม่นวะ
ยังแต่ด้านนี้แหละเพราะว่าเหือนอันนี้มันมีสามมุกเด้
อืม
ต่อไปห้าจะเป็นสี่แล้วก็อยู่นี่ก็เป็นห้า
ห้า ห้ามุกอยู่บ่อนนี้บ่อนนี้จะก่อทุกคนจะก่อ
เพิ่นมีเสียเหือนครัวเด้
บ่อนนี้จะทุบ เอ็ดเฮือนครัวเพราะว่าเฮือนเฮามันบ่มีเฮือนครัว
ลูกอ้วนนี่กับเพื่อนเขาเก้า
แล้วตัวนั้นก็สิเฮ็ดบ่อนแบบนั่งลิ้น ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเฮือนเฮานะอันนี้แม่นด้านไหนทางด้านไหนถ้าเป็นไปได้เฮาก็อยากก่ออีกห้องหนึ่งก็ให้พ่อกับแม่นะเพราะว่าเฮือนเฮามันมีแต่ห้องเดียวก็อยู่นี่ตัวนี้ก็น้องลี่นอนแล้วก็ถ้ามีเงินน้องรถก็สิอันพวกเฮาก็สิก่ออยู่แถวนี้ให้เป็นอีกห้องหนึ่งแล้วก็แถวนี้ก็สิปะไว้เนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดตามงบเฮางบเฮามันน้อยก็ บอกลดคุณหารทอนอีกต่อไปทอนเรื่อยๆ
แล้วทอนได้อีกคนแหละจึงสิมาประดับตกแต่งมันนะ
<laughs> ซึ่งนี่ก็เอาหลังคาไปก่อน เนาะ
เสื้อละน้อย
อย่าไปเบิ่งทางล่างไปสิเป็นจังไดวะเป็นจงลงอยู่ประจักเนาะ
รู้สึกว่างาม
งามขึ้น
งามในแบบของเขาคนอื่นคนอื่นบ่ฮู้ว่าสิเบิ่งว่างามบ่แต่
<laughs> เออมันก็เอาใครแล้วบ่เคยเฮ็ดเหือนจักเทื่อเนาะ นี่ก็เป็นด้านล่างทุกคน ประมาณนี้ด้านล่างก็ได้
ไม้ทางถึงนี่แม่นใส่ไม้ไหม้หมดเลย
แม่นวะ ไม้เก้ามีแต่อุ๊ยมีไม้เก้านำก็เพิ่นกบ
บ่บ่ยังไม้เก้าหันยังบ่ได้ใช้
เพราะว่า นี่ นี่เด้ไม้เก้ามันก็เบิ่งอันซุนดำๆมันดิ <laughs> เอาตัวเอาทอดเล็กซะแล้วเพิ่นกลับไปกบแต่ละบ่เห็นว่าเออปนกันเพราะว่ายานไม้บ่พอ
พี่เด้อ วะ
เพราะว่าที่แรกสิเฮ็ดเมาอันแปลกบเด้ ทางนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด บ่อนนี้ก็ได้มากเลยเนาะบัดนั้นแล้วก็จึงได้ก่อใหม่
อ้าว อ้าวก็ไม่ได้อาบน้ำนะบอก
บ่แล้วบ่อาบเลย
นี่น่าจะแล้วมื้อนี้เวลาสิเฮ็ดให้แล้วมื้อนี้แล้วก็ปีหน้ามาแล้วมีแต่มามุง <laughs> ว่าคือไกลไกลปีหน้า
สรุป มื้ออื่น พุ่นแลวันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกพุ่นแหละจึงสิมาสืบต่อ เพราะว่าเพิ่นก็ไปเวียกไปงาน เออทางนี้เพิ่นเอากายนี้เลย ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่เนาะสร้างเพิ่นกะเบิ่งสี่คนบัดนี้ห้าคนกับพ่อ อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อ เออ ถ้าเบิ่งบัตรมันแล้วเด้อทุกคนบัตรเพิ่นมุ่งมาจักสิเป็นจังไดเนาะ มีล่ะ
กระเป๋าหาได้ค่ะนะ ใจ
<laughs> ใส่คอ ใส่คอคำ
ทองดำพูดเลยว่า
ใส่ของเขา
ผมเนี่ยก็ละโอ้ยละ
ว่ามันก็งามนี่เด้ มีกี้อีกเด้นะ
บอกไว้ชีวิต
ทุกคนก็สงสัยเนาะว่าอันนี้แม่นหยังเป็นตังเคลือนี่เป็นอ่างน้ำ
หอลาพันเซล
หอลาพันซิว
อ่างน้ำตะกี้หันดินนี่มันเป็นดินสูงนะนี่แหละ
พุ่นดินซุ่งสะพุ่นเป็นเจยลงมาวันนี้พอขุดเข้าขุดเข้าวันนี้เอาไปเอามาตั้ม
เออ ตอนแรกว่าสิเอาออกอยู่แต่ว่าผู้เดือก็ว่าปะไว้นี่แหละลาบาดเอ็ดผู้เดือตั้งเฮือนตั้งศาลแล้วสิมาเอาขี้ดินอยู่นี่ไปใส่เฮือน
อืม อืม
ว่าถ้าเขาจกออกไปเมื่อกา
บ่มีเลยดิ
บ่มีอันนี้โอ้
จกเข้าจกเข้า
ใส่ได้ฮอตสามสี่ลังก่อน
แม่นไหมน้อยๆซะ
โอ้
เบิ่งน้อยๆซะเนาะ
ลายโก
ประมาณนี้แหละทุกคนเบิ่งทางข้างทางหน้าก็สิประมาณนี้เด้อ ถ้ามุงแล้วเป็นจังใดอีกปีหน้าน้องเจอก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะนี่ เดี๋ยวถ่ายให้มุมไกลๆให้เบิ่ง <laughs> อัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่ง พี่พี่พี่ ยับมาพี่ <laughs> มาอีกมาอีก <laughs> อันนี้อันนี้เป็นมุมไกลเนาะเขาก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะทุกคน ประมาณอีกจังน้อยเพิ่นก็สิแล้วละเลยทุกคนเบื้องนั้นนะมีแต่ท่าอีกจังน้อยเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดมือมือหลังคานี้ตัดสามมือกับมื้อนี้เด้เนาะ
อืม
ป้าถือว่าไวเด้
ไหว
เพราะว่าเฮ็ดสามสี่คนเด้มื้อนึงนะ มีแต่ผู้แหละมันสิโอ้บัดมุงก็น่าจะบ่อันนั้นดอกเนาะ
บ่โดน
บ่โดนเพราะว่าแผ่นมันยาวเด้แผ่นละจักเม็ดฮอดบ่เม็ดนึง
จ้ะ
เม็ดปลายเพิ่นบ่เนาะ รู้สึกจังใดดีใจบ่
ดีใจ
ภูมิใจบ่
อืม ภูมิใจ ถามพ่อแม่พุ่นแหละ
เออ
เฮานี่ก็
ถามพอรู้สึกจังไดเมื่อย
แม่ได้รู้สึกว่าจังไดกุ้มใจว่าซั่น <laughs> เอ้าตกลงว่าเฮ็ดดีบ่นี่นี่ ธรรมดาต้องว่าดีใจ
ถามแม่ว่าแม่ เออ
อันนี้ล่ะกุ้มใจ กุ้มใจยันไปแล้ว
เออกะสิแล้วอยู่หลังคานี้เดี๋ยวเฮาแล้วหมดสิ้นสิ้นที่บุงหลังคาแล้วแล้วเฮาสิมาสรุปว่ามันหมดเท่าใดให้ฟังเด้อเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นน้ำญาติน้ำแหงของน้องลี่เด้
แม่
เนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละกะขอบใจทุกๆคนที่มาให้กำลังใจและคอยติดตามถ้าบ่มีทุกคนเฮาก็บ่มีเงินมาเฮ็ดเฮือนเนาะ
แม่
อืมอันนี้ต้องขอขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี นำเด้อโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอีกจังน้อยเนาะถ้าเพิ่นแล้วตัวนั้นแล้วจึงสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้เพิ่นก็มุงแล้วละเด้อตานี้นะยังอีกแต่มุงกระเบื้องใส่เนาะทางนั้นก็แล้วเมื่อละสามแปะนี่แล้วเมื่อละอย่างแต่ถ้ามุงกระเบื้องยังสองแปะที่ยังบ่หันแล้วเนาะถ้าอีกประมาณสองสามมือเฮอเพิ่นแบบอ่าลิ้นปีใหม่อีหยังแล้วเมิดละพุ่นแหละในสร้างจึงมาเพราะว่าในสร้างเพิ่นบ่อยู่เนาะทุกคนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวน้องโรซี่มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะทางนี้ก็แล้วเมิดละอย่างแต่ทามุงอย่างเดียวบางทีก็สิมุงแถวนี้แล้วก็ละจึงสิไปอันเฮ็ดอีกหลังคานึงเนาะบางทีเพิ่นก็จะเฮ็ดหลังคาเมิดละจึงสิมามุงเนาะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องรถก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องรถและน้องลุยน้องลีเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถและน้องลีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเฮาส่องเอ้ยน้องแล้วก็เฮ็ดให้เฮามีมื้อนี้เนาะถ้าบ่มีทุกคนก็จะบ่มีรายได้มาเฮ็ดเฮือนงามๆแบบนี้เนาะให้พ่อกับแม่เนาะทุกคนจังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญมีความสุขกับครอบครัวตลอดไปเด้อ